สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายการใช้งานระบบรับสมัครนักเรียนของโรงเรียนบุญวัฒนานะครับ โดยเริ่มต้นตั้งแต่หน้าหลักนะครับ โดยส่วนประกอบของหน้าหลักนะครับ ก็จะมีหลักๆ ก็จะมีข่าวสารประกาศจากทางโรงเรียนนะครับ ในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรับสมัครนักเรียนต่างๆนะครับ และก็หลักสูตรของห้องเรียนพิเศษของโรงเรียนบุญวัฒนา 3 โครงการนะครับ ก็จะมีรายละเอียดและก็สามารถเข้าไปติดตามกิจกรรมต่างๆ ได้บน Facebook นะครับ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอแนะนำหลักสูตรต่างๆ ได้นะครับ ต่อมาเรามาเริ่มสมัครเรียนก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราสามารถคลิกตรงปุ่มสมัครเรียนทันทีนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะเป็นการสร้างบัญชีนะครับ กรณีที่เรายังไม่มีบัญชีนะครับ ก็จะมาสมัครเรียนตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูล นะครับ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ เป็นความจริงนะครับ อันนี้ทดลองกรอกข้อมูลนะครับ และก็ในส่วนของเลขประจำตัวประชาชน นะครับ แล้วก็ เบอร์โทร นะครับ เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ในระดับชั้นที่สมัครนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ชั้นม.1 กับม.4 นะครับม.1 ก็จะมีอยู่ 3 โครงการนะครับม.4 ก็จะมีอยู่ 2 โครงการนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เลือกทั้ง 3 โครงการนะครับ แล้วกด ลงทะเบียนสมัครเรียนนะครับ เมื่อลงทะเบียนสมัครเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดงชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านในการเข้าถึงระบบ นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเราจะเข้าสู่ระบบ นะครับ เพื่อเข้าไป กรอกข้อมูลต่างๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มต้นด้วยเลขประจำตัวนะครับ ผู้สมัครนะครับที่ได้แสดงก่อนหน้านี้ นะครับ ที่ได้แสดงก่อนหน้านี้ แล้วก็ต่อมาก็คือเลขประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบ นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีเมนูหลักๆ ดังนี้นะครับ ก็คือด้านซ้ายมือก็คือหน้าหลัก ตรงนี้ก็จะแสดงสถานะประเภทที่สมัคร นะครับ แล้วก็ผลการสมัครนะครับ เพื่อจะบอกมีสถานะการทำงานต่างๆนะครับ ก็จะมีรอตรวจสอบ แก้ไขข้อมูลหรือสำเร็จนะครับ ก็จะมีทั้ง 3 โครงการนะครับ กรณีที่เราสมัคร 3 โครงการ แล้วก็มี ตัวอย่างเอกสารนะครับ แล้วก็การชำระเงินนะครับ เริ่มต้นมากรอกที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อมูลส่วนตัวก็จะข้อมูลที่เราลงทะเบียนมาแล้วนะครับ รอบแรกก็จะมากรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็สามารถมาปรับนะครับตรงวันเกิด นะครับ วันเกิด แล้วก็มากรอกข้อมูลตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะกรอก บ้านเลขที่นะครับ หมู่บ้านต่างๆนะครับ ส่วนข้อมูลตำบล นะครับอำเภอและจังหวัดนะครับ เราสามารถพิมพ์ข้อมูลนะครับตำบลของเรานะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เลือก นะครับ ก็จะมีข้อมูลและกรอกให้อัตโนมัติ นะครับ ส่วนโรงเรียนเดิมอย่างนี้ก็ ที่อยู่ของโรงเรียนเดิมนะครับ ก็มี ให้ขึ้นเหมือนเดิมนะครับก็จะมียกตัวอย่างตัวนี้คือหัวทะเลนะครับ แล้วก็ผลการเรียนเฉลี่ย นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่าง 3.5 3.7 นะครับแล้วก็ 3.8 นะครับก็ให้กรอกให้ครบ นะครับต่อมาก็คือข้อมูลของบิดามารดา นะครับก็จะเป็นการกรอกข้อมูลของบิดามารดานะครับ ครับอาชีพ นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับสำหรับกรณีที่เอาไว้ติดต่อสื่อสารนะครับ แล้วก็ข้อมูลมารดา นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างกรอกข้อมูลไปก่อนนะครับในส่วนของผู้ปกครองนะครับจะมีเมนูอื่นๆนะครับกรณีที่ไม่ใช่บิดามารดาเป็นผู้ปกครองนะครับและกรณีที่เราเลือกบิดานะครับข้อมูลของบิดาก็จะนำมากรอกให้เราอัตโนมัตินะครับ ต่อมาก็เป็นการบันทึกข้อมูล นะครับบันทึกข้อมูลนะครับแล้วก็ไปยังหน้าอัปโหลดเอกสารนะครับในปีนี้นะครับเราก็จะมีหน้าอัปโหลดอยู่ทั้งหมดนะครับ3ช่องนะครับก็คือรูปถ่ายหน้าตรงนะครับหนังสือรับรองผลการเรียนนะครับตามแบบของเรียนบุญวัฒนาหรือใบปพ.1นะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านเดี๋ยวมาเริ่มอัปโหลดทีละตัวก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับอัปโหลดรูปภาพ นะครับก็จะแสดงรูปภาพขึ้นมานะครับ แล้วต่อมาก็คือหนังสือรับรองผลการเรียน นะครับก็กดยืนยันการอัปโหลด นะครับถ้าเราเพื่อความมั่นใจนะครับเราสามารถกดปุ่มดูไฟล์ได้นะครับว่า เราได้อัปโหลดถูกต้องหรือเปล่านะครับต่อมาก็จะเป็นสำเนาทะเบียนบ้าน นะครับอันนี้คือตัวอย่าง ที่กรอกสำเนาทะเบียนบ้านนะครับก็อันนี้คือถ้าขึ้นข้อมูลนะครับตรงนี้ครบแล้วก็ไปยังหน้าชำระเงินนะครับในส่วนของหน้าชำระเงินนะครับก็จะมีข้อมูลของเลขบัญชีต่างๆอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมียอดที่ต้องโอนนะครับก็อยู่ตามนี้นะครับต่อมาในการอัปโหลดสลิปและการกรอกข้อมูลการชำระเงินนะครับระบบเราจะเป็นการอัปโหลดนะครับสลิปขึ้นไป นะครับอัปโหลดสลิปแล้วก็มีการกด ยืนยันอัปโหลดนะครับเมื่อเราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงข้อมูลก่อการชำระเงินนะครับก็จะขึ้นให้เลยอัตโนมัตินะครับว่า หมายเลขอ้างอิงนะครับยอดที่โอนเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับถ้ากรณีนะครับที่ เราต้องการแก้ไขเราก็สามารถแก้ไขข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะครับบันทึกข้อมูลก็จะกลับมายังหน้าหลักตรงนี้นะครับก็คือ ให้เรารอเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ก็จะมารับตรวจข้อมูลนะครับว่าสถานะในการผลการสมัครเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือในส่วนของการรับสมัครนักเรียนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อออกจากระบบ นะครับออกจากระบบนะครับแล้วก็กลับหน้าหลัก ในหลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ยังสามารถเข้าไปยังเมนูตรวจสอบผลตรงนี้นะครับตรวจสอบผลก็จะมีชื่อโครงการทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีรายชื่อทั้งหมดนะครับเมื่อกี้นะครับก็ผมจะขอค้นหาคำว่า นะครับรายชื่อนะครับชิดชนน นะครับก็จะมีนะครับพอดีทีนี้ตัวอย่างสมัครไป หลายรอบนะครับสมัครไปหลายรอบก็จะสถานะรอตรวจนะครับสถานะรอตรวจและกรณีที่ตรวจเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะขึ้นคำว่าผ่านนะครับรอแก้ไขข้อมูลนะครับก็ให้ปรับปรุงข้อมูลนะครับก็จะมีข้อความจากเจ้าหน้าที่รับสมัครเข้ามานะครับ สำหรับระบบ รับสมัครเรียนของเรียนบุญวัฒนานะครับก็ขอจบได้เพียงเท่านี้ครับ